นายกิตติ จุลกิจ ชาวโศกเป็นชุมชนลับแล บนโลกมนุษย์ ก็จะว่าจริงก็จริงนะ เป็นชุมชนลับแลบนโลกมนุษย์คนไม่ค่อยเห็นหรอก ลับแลคนมองเห็นก็เหมือนไม่เห็น มองเห็นก็เหมือนไม่เห็น อยู่คนเหรอเนี่ยอยู่ยังไงคนอยู่เหมือนกับกลุ่มคนเหรอเนี่ยอยู่กันยังไง คือมันจะไม่ มันไม่เหมือนตัวเองที่อยู่ในโลกของตัวเองจะมาโลกี เนี่ยเขาเขาแต่เขาแยกไม่ออกว่าเอ้ยคนอย่างนี้ ก็คุณเห็นอยู่นะคุณแลอยู่แต่คุณลับของคุณเอง
อืม
คุณไม่รู้ของคุณเองคุณลับ
แรง
คุณคุณก็แลอยู่เห็นอยู่
เป็นความลับของเขา
แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยลับแลอ่าก็คุณก็ลับแลที่คุณไม่รู้ อ่าเพราะงั้นต้องมาศึกษาว่าเออพวกลับแลเนี่ยมนุษย์ลับแล มันอยู่ยังไงเป็นสุขดีอยู่หรือ นะเป็นสุขดีอยู่หรือ อ่านี่เขาตอบว่าสุขดีอยู่ ไม่แย่งลาภไม่แย่งยศไม่แย่งสรรเสริญนี่สุขแล้ว ไม่แย่งแล้วก็สร้างขึ้นมาอาศัยในชีวิตสิ่งที่เป็นปัจจัย สิ่งไม่เป็นปัจจัยก็เลิกมาเลิกมาเลิกมาก็เบาสบาย เสร็จแล้วสร้างขึ้นมาสิ่งที่เป็นปัจจัยชีวิตแต่ก็อาศัยอยู่อาศัยกินกันเป็นสาธารณโภคี พูดไปแล้วก็ภาคภูมิใจอาตมาภาคภูมิใจธรรมพุทธเจ้า คนยุคนี้แต่พอคุณยกเดียวกันกับคนอื่นเขา ถ้าคุณมาเข้าใจได้แล้วก็มาทำสาธารณโภคีสำเร็จอยู่กันอย่างสารณีธรรมหก อยู่กันสบายด้วยเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมมีสาธารณโภคีลาภได้มาแบ่งกันกินกันใช้เป็นกองกลาง แล้วก็ปฏิบัติไปศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตาปฏิบัติไป ใครเจริญก็เจริญไปเป็นอรหันต์ไปทีละคนทีละคนทีละคนไป โอ้ ดีจริงๆมีที่มีที่ยืน เป็นมนุษย์ที่มีทางเดินที่ เป็นทางที่ เยี่ยมยอดแล้ว เทวพุทธเจ้าแต่คนพบ ทางเดินของมนุษย์เนี่ยพวกคุณเนี่ย พวกที่เข้าใจไม่ได้ก็มองเป็นเมืองลับแลแล้วก็กระป้ายไปมาหอบแดดแย่งลาภยศสรรเสริญโลกียสุขกันอยู่โน่นและดีไม่ดีก็ด่าพวกเราด้วย ด่าพวกเรา มันอะไรวะ เมื่อมาศึกษาตามเขาบางคนก็หลงความรู้ ศึกษาหัวผูหัวพังความรู้เป็นปทัปปรมะบุคคล เรียนพระพุทธพจน์ก็มากท่องจำได้ก็มากสอนผู้คนอยู่ก็มาก แต่ตนเองไม่ได้บรรลุธรรม ในชาตินั้นนั้นนั้น แล้วก็มาตำหนิเราอีกหาบาปใส่ตัว ซึ่งมันก็น่าสงสารคนไม่รู้ก็ทำอย่างไม่รู้ ชาวอโศกเป็นชุมชนลับแลบนโลกมนุษย์จะเป็นจะเป็นที่ให้คนในโลกภายนอกเข้ามาปฏิบัติธรรม สายโลกุตระของแท้ เอาไว้เป็นที่ชาร์จแบตความดี มามันมันเหลือเกินกว่าความดี ล้างสุขล้างทุกข์ด้นนะนี่ยังเข้าใจยากนะความดีความชั่วกับความสุขความทุกข์เนี่ย เขายังเข้าใจยากอยู่ ทางโลกียะทางโลกเทวนิยมเขาไม่รู้จักสุขทุกข์หรอกเขาติดสุขด้วยเขาแสวงหาแต่สุขเขาจะไม่เอาทุกข์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เขาก็พยายามหาทางเลี่ยงที่จะไม่ให้ทุกข์ให้ตัวเองไม่ไม่รู้สึกทุกข์ แต่แบกสุขนั่นก็แบกทุกข์อยู่แล้วเขาก็ไม่รู้ สักวันหนึ่งเขาก็ต้อง เปลี่ยนไปหรือเพี้ยนไปจากที่มัน มันได้ตัวนี้มันก็อยากได้เพิ่มได้เพิ่มก็หนักตกเสื่อมลงมาหา เบื้องล่างอย่างเก่า อ้าว ก็ก็ศึกษากันนะ ก็บอกว่าพวกเราเนี่ยจะได้ทำให้บ้านเมืองเจริญขึ้นในทางความดีด้วยมีความดีด้วย เหลือกว่านั้นก็คือพ้นทุกข์พ้นสุข